ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศแค่คนเดียว ฝันเห็นตัวเองไปเที่ยวต่างประเทศแค่คนเดียว แปลว่า คุณจะถูกคนชั้นสูงรังแก ท่านจะมีศัตรูเป็นผู้ที่มีอำนาจมากกว่า ศัตรูที่เคยทะเลาะไม่ถูกกันกับคุณ จะมาขอคืนดี คุณควรระวังคำพูด ให้ อด พูดเวลาโกรธ ให้หยุดพูดเวลาโมโห อย่าพลั้งปากพูดอะไรที่ ขาดสติ อย่าพูดอะไรที่ไม่ได้คาดคิด เพราะมันอาจจะทำให้ปัญหา มันหนักขึ้นกว่าเดิม ปัญหาที่มีอยู่ มันแย่มากขึ้นกว่าเดิม เลขนำโชค 4 3 4 4 1 4 3 1 4 3 1 4 4 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการ ดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณา แอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป รับดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีไพ่ป๊อกค่ะ ฝากกด Subscribe แทนค่าครู ด้วยนะคะ